เฮ้ย ด่าน ตัวอะไรวะ
โอเค งั้นไปต่อกันดี
มีตู้ปะแถวนี้
น่าจะอยู่แมสฝั่งซ้าย
เฮ้ย ฝีมือใคร มีวีสองคนวีไหน
เฮ้ยตัว คานิบาลป่าวะ
เฮ้ยใช่ใช่คานิบาลไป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 นะไปนะ บอลลี่มาบ้านได้มาหน้าบ้านใหญ่ได้เปล่า ขอตันมันสักที
กูมันไม่ไล่กูอ่ะมันไล่นัว
เพื่อน มาหน้าบ้านใหญ่
มึงมาบ้านเล็กดิ
เฮ้ยเพื่อนบนอยู่หน้าบ้านใหญ่เฮ้ยเพื่อนวิ่งไปหามัน
โอเค
หลังเกือบขาด โอ้เพื่อนสายเปย์ไม้นะบอกไว้ก่อน แย่นะยิบปั่นนะ
มึงไอ้เครื่องปั่นไฟนี่มันขึ้นสีใช่ไหมมันมันปรับมันเปลี่ยนใช่ไหม
ขึ้นสีอะไรอ่ะ
มันลูกสูบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ให้ killer เห็นง่ายขึ้นมั้ง เพื่อนลมละ เฮ้ยยังเอาอยู่อ่ะ เฮ้ยเราชนยัดเค สวยอยู่ โซนบนเพื่อนเปจะหมดแล้วเพื่อนอยู่ขวาบนนะตอนนี้ บอดไปหนึ่งเธอไปละโชคดี เอาเหี้ยแม่งแค้นกูเลย เอามันแค้นกูจริงกูไป
อยู่ขวาล่างนะอย่าเพิ่งมา
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ แม่งแค้นกูเลย ไอ้เหี้ยแค้นจริง <laughs> ช่วยด้วยวัลลี่ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บนบ้านใหญ่อยู่ ถ้าเปิดตู้กูด่าพ่อมัน แล้วไป ไปแล้วนะทิ้งแล้วทิ้งแล้ว กลับไปเจอเพื่อนอีกแล้ว
ไปล้ม
เอาเหี้ยเจอกู ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย กันหน้าต่างกันหน้าต่างกันหน้าต่าง อยู่กูบ้านใหญ่กูน่าจะล้มนะ
ทิ้งบอกนะรีบบอกเลยกูกำลัง
ไม่ทิ้ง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  เฮ้ยรถชนเรียบร้อย
มึงเตรียมตันเลย
มีแววออกเกมไหมเนี่ย ไม่ออกว่ะใจใจ ใจถึงอยู่ พามาบ้านเล็ก ผ่านบ้านใหญ่ได้
ลุกนานจัดเลยภู
เฮ้ยเหี้ยไม้หมดแบบแล้วนี่หว่าข้างบนกูลืม ใกล้แล้วใกล้แล้วกูว่าไม่นานละ พับเซฟเลย ทิ้งแล้วไม่ทิ้งนี่หว่าเอาสุดเอาสุด
เฮ้ยมันจะทิ้งมันจะทิ้งมันจะทิ้ง
เฮ้ย แย่ละ ตี ไม่ตีกูข้ามกูไป เอ้ยใครอะใครอะต้องมากูต้องมาใครอะ รีบปั่นเร็ว ด่วน เข้าหน้า บอด <laughs> กูไปไอ้เหี้ยไม่มีอะไรกูเล่นแล้ว ทีม
น่าจะเป็นมึงที่ต้องไอ้สัตว์
เอ้ย เอ้ยกูมาประตูขวาล่างแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปเปิดที่อื่นไปเปิดที่อื่น
ขวาล่างยังเยอะขวาล่างยังเยอะเล่นไปเลย
อยู่กูบ้านเล็ก
เดี๋ยวเปิดขวาล่างให้
จะด้วยกูจะตายจริงแล้ว ว้ามันติดหลังกูแล้ว
โอ้
ตาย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 เฮ้ยได้อยู่ ช่วยด้วยกูอยู่ในตู้
โอ
เฮ้ย้เพื่อนแม่งออกเลยอะไรอ่ะ โอ้ห้องวีด้วยเฮ้ย ทำอะไรอ่ะทำไมมันปล่อยอ่ะ โอ้โหแม่กูรอดแล้วทั้งนั้น อุ้ยเฮียกูสาไฟฉายให้มันดูดิมันเปิดประตูออกเลย โอ้นิสัย นิสัยแย่มาก แย่มากอย่างนี้คนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เอ้ยถ้ากูครบเสร็จกูลุกได้ปะเนี่ย
ไม่แต่ง โอ้มันน่าจะไม่รอดเลยล่ะกู
เออ ไม่รอดละ กูคามมันคามไปประตูแล้ว
กูคาที่ไม้เดียว
เอ้ยมันมันเด้าตูดกูมันเด้าตูดกู
ต้นไม้
เอ้ยเพื่อนจะซวยแล้วเนี่ย สวยครับ
ไปกูไป
ประตูไหนอะ
ประตูนี้แหละ
ไม่ทันแล้ว <laughs> ไปไม่ทัน
ขวาล่าง
บารี่บารี่ตู้บาเล็กกูอยู่ตู้บาเล็กกูตู้ตู้บาเล็กตู้บาเล็ก
ได้
มาเลยมาเลยมาเลยวนวนวนรอบข้างมันทีหนึ่ง เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละผมวนวนวนทีหนึ่งก่อนวนทีหนึ่งก่อนวนข้ามหน้าต่างกั้นกั้น
ตรงนี้เหรอไหน ขวาขวา
มาเลย เฮ้ยไม่ได้นะบอลลี่ไม่
หายเออ ทำภารกิจมึงให้เสร็จนะถ้างั้นนะเอาไอ้เหี้ยยกเฉยเลย
เฮ้ยยกมา โอ้โหแย่ละ อย่างแย่ละ
ออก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 
โอ้ไม่ได้กูอยู่ในตู้ดิ
โอ้ไม่
<laughs> เฮ้ยมาเปิดตู้กูหน่อย เฮ้ยมาเปิดตู้กูหน่อยขอร้องกูขอทำ quest กูตายสองก็ได้กูขอทำ quest มาเร็ว เฮ้ยเดินมาให้กูตันหน่อยน้อง โอ้เซ็งวะ เฮ้ยไม่มาให้กูตันเลยเลยโหเซ็งวะ